ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
แวว
ตำแซ่บตำแซ่บค่ะ อร่อยค่ะ
ตัดผมให้พ่ออยู่ค่ะ
skinhead วันนี้มาทำธุรกิจ เอ้ยไม่ใช่ธุรกิจ ภารกิจฟิชโช
ส่วนตัวใช่ไหม
ย่างตับไก่ฮะ อะไรคะ ย่างตับไก่ให้คุณป้านะคะ มาซื้อส้มตำร้านคุณป้าค่ะ คุณป้าแซ่บนัวค่ะ นี่นะคะเนี่ยค่ะ คุณป้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
แวว
ตำแซ่บตำแซ่บค่ะ คุณนะ เป็นส้มตำบ้านๆนะจ๊ะ โอ้ย ไปย่างอันนั้น ตับไก่ตับไก่ จะให้คุณแววทำให้วะสั้น เนี่ย ย่างเดี๋ยวมันจะ ไหม้นะคะ มันสิใหม่เด้อ โอ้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  แม่ค้าจำเป็นเด้อนี่ เคยนั่งแต่อยู่ร้านนะ เมื่อกี้ไปซื้อของมา ไปซื้อของแมคโครมา ไปแต่เช้าข้าวยังไม่ได้กิน เพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ไง อิ่มจัด โอ้ไก่หน่อยไหม เลี้ยงไก่หน่อยปลกปลเล็ก ย่างตับ หอมหอมเนี่ยหอมมากเลยอ่ะคุณป้าหมักหอมมาก ไปดูฝีมือคุณป้าตำ ขนาดแซ่บนัวขนาด สาวบอกไงนึง
ปิดปากกันด้วยจ้า ปิดปากกันด้วยจ้า
โอ้ ยเนาะ เอาข้านด้วยนะ อยากจะกินรสอะไรบอกได้เลยนะ แต่คุณป้านี่ ตำนี่ได้อรรถรสมาก ร้านค้า ส้มตำมันมีหลายร้านแต่ว่าถูกปากแค่3ร้าน เบื่อรสชาติร้านหนึ่งก็กินร้านหนึ่งนะคะ อย่าน้อยใจกัน ไม่รู้ว่าตับ ย่างตับตับจะไหม้ ตับจะไหม้ก่อนแล้ว เอาตับสามไม้ อันนี้นะขีบ
ตัวไหนคะ
นี่ อันไหนก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้นี่อันที่สุกแล้ว เอาที่สุกแล้วเด้อ
จ้า
ป่าอีสานบ้านเฮา แซ่บนัว ตำบักหุ่งบัดนี้ ปลาย่างย่านใหม่เปล่าขึ้นก่อน
สุกแล้ว
นี่ขายริมทาง
สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยสวยคือคนย่างบ่
แมนเยอะไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าเอาใส่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะหมักเนาะ
มีนี้ด้วยมีนี้ด้วยนี่ แกจะครอบไว้ นี่ คุณป้า มีมือซอยพร้อม ให้เอาไว้ลามันจะได้ละอุขึ้นเนาะ
ขาวขาวมีแต่ใจดีทั้งนั้นเลย
เลือกเอาตอนเนี้ยตามใจชอบ
คุณแม่แค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะกี่บาทคะ
80 บาทค่ะโอ้ย50 บาทพูดผิดแม่โอ้ย60 บาทเฮ้ยเนาะ
60 บาท
60จ้า
นี่จ้ะ ส้มตำนี่เห็นบ่นี่ ส้มตำบ้านเฮานี่ น้ำหลายหลายเพิ่นสิเอาไปให้สดเด้นี่
ขอบคุณจ้า
จ้า อย่ามาอุดหนุนใหม่เด้อ
จ้าขอบ
ไปแล้วไปแล้ว ข้ามไปหาจักรยานยนต์ มอเตอร์ไซค์ มีน้องหมา อันนี้ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไปกลับบ้านไปกินข้าว ให้บรรดา ลูกๆที่บ้านขนของลงนะคะเพิ่งไปซื้อของ มาขายนะคะที่ร้านนะคะ ไปแต่เช้าเลยยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ หลังจากไปเที่ยวมาจะต้องหาเงินต่อนะคะ ขี่รถกลับบ้าน เอามอเตอร์ไซค์มาเติมลม เติมลมให้น้องแน่อ้าย
สวัสดีครับผม
เติมยางหน้ายางหลัง เดี๋ยวเราใส่นี่เลยหยอดไปในกระปุกเลยนะคะ มีป้ายบอก แต่จะใส่มากกว่านี้ก็ได้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะนี่นะคะเหรียญ5นี่ค่ะ ส่องไปในก่อน เห็นป่ะนี่ เห็นป่ะไม่เห็น
ทีนี้มันมีรุ่นนะมันมีก็ฝามันขุดแล้วเดมันอ่ะ นั่นแหละมีเดิมฝาหนึ่งกับฝาโอลิงอันหนึ่งนั่นแหละพี่เลือกเอาเลยมันให้สองฝานั่นแหละ โอเคโอเคครับ โอเคครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
จอดไปแล้วนะคะ
โอเค จ้าจ้าจ้า
Thank you very much
thank you thank you เลยมาอ้าวนี่นะทำไมเงียบเงียบ ไม่มีเสียงเห่าเสียงเห่าเลย
<laughs> ฮะเด็กดีเด็กดี
เด็กดีโอเคเข้าใจรู้เรื่อง
อ๋อถ้าเกิดไปบ้านเขาอะที
นั่นเลย
เขาจะจัดการนะคะ
ดูนี่เด็กดี
ไปกลับบ้านเรา
ไปกลับบ้าน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวผมขี่รถย้อนสอนนะคะเมื่อกี้นี้ถ้าเรามาเร็วก็โดนเลยค่ะ ถึงบ้านเราแล้ว กลับมาถึงขนของเสร็จพอดี ไป ดิกลงเลยดิกดิกลง จับมันไว้ด้วยนะอย่ามันข้าม ส้มตำ อันนี้ ผัดเห็ด ผัดเห็ดอันนี้ให้เด็กนะใส่ปูอาด ไข่เจียวลูกสาวทอด แล้วก็ตับย่าง หมกหน่อไม้หมู น้ำพริกกะปิยอดผักบุ้งนา อร่อยค่ะ มันมีน้ำด้วยเนาะ กินกับข้าว จะกินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้เนี่ย ป้าทำอร่อยจริงนะวิว เนี่ย ยายขายริมทาง อันนี้ไม่ได้บอกเลยว่าใส่รสอะไรบ้างอร่อย เผ็ดต้องกินน้ำเป๊ปซี่ น้ำเป๊ปซี่ เอาตรงไหน ตัดผมให้พ่ออยู่ค่ะ ตัดผมให้พ่อชาตินะคะ
อย่าใส่สูงเบอร์นึงเนี่ยนะ
เสร็จแล้ว skinhead ตรงนี้เลย โอเค อ๋อ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ skinhead เอาออกอีกไหมน่ะ เลาะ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  ตามนี้ ว้าบ ตุ๊กทิง นี่นะคะ โอ้ยโอ้ยต้อนรับไอ้นี่ไม่ได้ไปนี่ไม่ชอบไปเนี่ยนี่ไม่ชอบไปเนี่ยเนี่ยอันนี้ชื่อดุกดิกนี่เอ้ยช็อกกี้ช็อกกี้อันนี้ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิกอันนี้ช็อกกี้ดูมันห่วงกันดูมันห่วงกัน หืมหืมสมน้ำหน้าไม่ได้ไปเที่ยวกับเขาสมน้ำหน้าเนี่ยสมน้ำหน้าเนี่ย อันนี้หมาลูกสาว